เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
วันนี้เราก็มาจากค่ายที่พัทลุงเป็นค่ายย่อย
พัทลุง
เรากำลังทำงานขับเคลื่อนการสุขภาพพึ่งตนช่วยคนให้พ้นทุกข์แล้วก็เติมปัญญาให้คนเพราะฉะนั้น วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเจ้าของพื้นที่นะคะ ขอแนะนำตัวเอง
ค่ะก็เจ้าของพื้นที่นะคะเจริญธรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะชื่อจุ๋มนะคะเป็นเจ้าของบ้านที่บ้านแสงสว่างลำปำค่ะเป็นจิตอาสาอยู่ที่ สวนป่านาบุญ2อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็ตอนนี้มา ให้ใช้สถานที่เพื่อให้พี่น้องได้ร่วมเห็นถึงการเข้าค่ายอีกแบบหนึ่งในรูปแบบของค่ายย่อยค่ะซึ่งจัดในพื้นที่ของพัทลุงซึ่งไม่เคยจัดมาก่อน
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
เกียวก็ตกใจนะครั้งแรกที่มานะเขาบอกว่า 20 คนพอมาถึง ตอนนี้ 60 ประมาณ 60 คนนะแล้วก็
ก็
จิตอาสาก็มาเยอะมาก ดีใจรู้สึกยังไงที่ชาวพื้นที่พัทลุงมาสนใจการพึ่งตนเรื่องแบบนี้ค่ะ
เป็นความรู้สึกปิติมากเลยค่ะที่เห็นพี่น้องก็สนใจเพราะว่ามันเป็นเหมือนเราเมื่อก่อนที่เราไม่เคยอยากจะรู้เรื่องแบบนี้เลย
ไปบอกเขาก่อนเหรอ
คือแค่จุ๋มแค่ไป เอาป้ายไปติดที่สถานีรถไฟป้าย
อ๋อ ค่ะ
ไวนิลนะคะ
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟกับหน้าวัด2ที่เองค่ะแล้วก็ พี่น้องก็จะประชาชนก็จะโทรมาสมัครกันเรื่อยๆตอนแรกก็แค่รับสายประมาณ20กว่าสายเองค่ะที่รายงานไปในกลุ่มแต่พอมาจริงๆก็เมื่อวาน
คนพวกนี้เขารู้จักผมเป็นส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่เลยนะคะ
อ๋อ
สัมมาธิปไตย